ครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมา อัปเดตหน้างานกระเบื้องนะครับ สำหรับงานกระเบื้อง ปูพื้น100 ตารางเมตรนะครับ กระเบื้องขนาด 40 นะครับ 40 คูณ 40 ปูโดยช่างป๋องนะครับ ครับช่างป๋องครับ อันนี้ก็เป็น กระเบื้อง 40 นี่ครับลายกระเบื้องนะครับ สำหรับลายกระเบื้องก็เป็นลาย กิ๊กซอว์นะครับ สำหรับกระเบื้องนี่ก็อยู่ที่ราคา159 บาทนะครับ สำหรับ ค่า ปูของช่างป๋อง คิดตารางเมตรละ100นะครับ ถ้าสนใจติดต่อมาได้นะครับ ถ้าเผื่อมีงานปูกระเบื้องนะครับติดต่อ มาโดย ช่างชัย Channel เลยนะครับ สำหรับงานกระเบื้อง นี่ก็เป็นห้องแถวขนาดห้อง4 คูณ 7 เมตรนะครับกว้าง 4 ความลึกของห้องเข้าไป 7 เมตรนะครับ แล้วก็ตัว ระเบียงหน้าบ้านลงคือโรงจอดรถนะครับ อันนี้เป็นโรงจอดรถ โรงจอดรถที่กว้างอยู่ประมาณ 5 เมตรนะฮะ รถเก๋งรถกระบะจอดพอดีนะครับ เนี่ย นี่ก็เป็น ห้องแถวนะครับ6 ห้องนะครับ6 ห้อง อันนี้ก็เป็นระยะหาแนวนะครับหาแนวของช่างป๋อง แนวได้ฉากนะครับ คือเราจะให้มันข้างในสูงกว่าข้างนอกนะครับ ประมาณ3 เซนนะฮะ เผื่อเวลาเราล้างพื้น ให้น้ำมันไหลออกมาด้านหน้านะครับ ตามมาตรฐานครับของช่างครับ เราไม่ได้ปูเสมอนะฮะให้มันลาดหน่อยนึง ตัวนี้ก็จะปูกับพอเรา ปูกระเบื้องเสร็จนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ปูกระเบื้องเสร็จก็จะก่อ กั้นห้องอยู่นะครับ นะมันเป็นห้องล็อกนะครับ คือก่อกั้นนะครับ ก่อกั้นห้อง ความสูงประมาณ1.20 เมตรนะครับ ของแต่ละห้องนะครับ เพราะว่าประตูนี้เรามันติดกันครับติดกัน สำหรับ เผื่อมี งานกระเบื้องงานกระเบื้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสนใจติดต่อทักได้มาได้นะครับที่ ช่องช่างชัย Channel ครับ เผื่อสนใจอยากปูกระเบื้อง อันนี้หน้างานอยู่อุดรนะครับอุดร อยู่อุดรเขตบ้านถ่อนนะครับหน้างาน เผื่อ งานกระเบื้องนะครับเดี๋ยวเราจะ มีคลิปต่อๆไป ให้ชมอีกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe หรือกดกระดิ่งนะครับเผื่อเราจะได้ทำคลิปใหม่ๆให้ได้ชมอีกนะครับครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ